เอ่อวันนี้ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นซุนหงอคงกันนะ นี่เราเอาบัตรมาแล้ว ซุนหงอคง ซุนหงอคงไหนแล้ว นี่ไง เริ่มเกมกัน ไป เดี๋ยวเอ่มถึงตอนเลือกบทบาทเดี๋ยวเราตัดมาให้ดูอีกรอบนะ ทีนะ มาทุกคนมา อือ
<laughs> These fools won't know what hit 'em.
เราจะว่าเราจะแปลงร่างเป็นศพนะ แต่เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นอะ เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นอะเอิม เขาแปลงร่างได้นะ เราแปลงร่าง แล้วก็ออกใหม่กันเลย มันไม่เหมือนกันได้ ตุ้ม ตุ้ม แปลงร่างเป็นศพเดินได้ ศพเดินได้ ศพเดินได้ โอเค
สีเหลืองไม่ครับดูไม่หรอ สีเหลืองครับวันนี้รู้ไหมครับว่าการที่หมอ ไม่ต้องกดนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราตัดไปตอนเอ่ม
ครับ
ตอนโหวตเลยแล้วกันนะ โอเค เราว่าเราข้ามเราข้ามเลยดีกว่า โอเค ข้าม
สีชมพูหน้ากากหมออีกา
วิส้มกับแดงโหวตเราไม่เหรอ
คือหมอ
เหมือนมันหามีด
ไม่นะไม่นะไม่นะ
แดงก็คล้ายๆสีก็คล้ายๆกันก็น่าจะโดนฆ่าได้เหมือนกัน เราเริ่มตายแล้วขอบคุณนะ ฆาตกรนักล่าค่ะ แดง อ้าว โอเคนะ โอเค เอิ่มเดี๋ยวตัดไปตอนโหวตเลยนะ โอเค ตึงตึง น้ำเงินบอกให้โหวตขาว แต่เราจะข้ามนะ แล้วก็เอิ่ม ดำบอกว่าหมอยังเพิ่งร้อง เพราะกดกันหลายรอบมากเลย ไหนแดงให้มีค่า ในตัวสีสีแดง นี่สีแดง เคยทุกคน ทุกคนโอเค เราเป็นซุนเหรอเมื่อกี้ยังไม่ฆ่าที แดงกดอีกแล้วอ่ะ เริ่มแหละ เริ่มไม่ชอบแดงซะแล้ว ไม่ค่อยชอบเลยแดงซะแล้ว
ไปก่อน อะไรเนี่ย แบ็คแจ็คไม่ก็ไวแจ็คหรอก ต้องพาย ลงลูกเรือ ก่อนนั่งใส่
<laughs> ใช่เพียงแค่ เดียว
อืม
ก็จะตายแล้ว ยานี้ก็จะระเบิดทันกับพวกคัน
อ้าวไอ้ควายใครบอกให้กูโหวตไอ้สัตว์อ๋อ
ก็กูโหวตเลย เอ่อ กดเลย อืมกดแล้ว ได้รู้ดำรู้แดงแน่ ฮ่าฮ่า อืม
ยา ยัง
ว้าวไปเราชนะแล้ว
As it should be.
ที่ข้าเยอะกว่ากันอ่ะ โอ้
หายแท้
คนที่สามกับคนสาม
หายแท้ โอ้ยสวยนะฟาร์มเวอร์
จบแต่เพียงเท่านี้นะคะวิดีโอนี้เออ เอาอีกเกมหนึ่งดีกว่าครับทุกคนเอาอีกเกมหนึ่ง เอาเกมหนึ่งนะ เพราะว่า เวลามันยังน้อยอยู่เลย อีกเกมหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวตัดไปตอนจะเล่นเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราจะเล่นเป็นฝ่ายกลางนะเราเอาทรยุทธ์ไปไม่รู้ว่าจะได้อะไร ไปดูกัน let's go
Why? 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 Why?
เดี๋ยวเราตัดไปตอนเอ่มที่เลือกบทบาทเลยนะทุกคน
พ่อมึงละอ้อ
โอเค
A wise man submits to circumstances.
เกลแจ็คเรา เราทายผิดตลอดเลย ทุกวันนี้ยังช่วยเราสูงเกลแจ็คเนี่ยเออเกลแจ็ค
ไอ้จ้ะ
ทุกวันนี้ยังช่วยเราสูงนะ
ไอ้แจ๊คว่า
เออเราเป็น
ไอ้แจ๊ค
แต่บทปลอมเราอะ
เฮ้ยเอาจริงนะ
อันนี้มีจอมโจรด้วย
ฉันเป็นบทบาทลูกเรือ
เราวิศวกรนะ ถ้าเห็นเราโดดท่อ ถ้าเห็นเราโดดท่อ เราเป็นคนดีนะ เราเป็นวิศวะ ช่วยลูกเรือหรือช่วยแฝง แต่กะจะทรยศลูกเรืออยู่แล้วอะจำนงอะนาซาไม่ทำนาซาไม่ทำช่วย
ร้องยังไงร้องไม่ได้แล้ว
นาซาไม่ทำช่วยนะก่อนไม่ใช่น้ำเงินนะ อยู่แถวมอเตอร์ล่าง น้ำเงินไม่ใช่อ๋อ
สีไหนอะ
แล้วใคร
ไออยู่ห้องกล้องนี้เราว่าสีเหลืองเป็นห้องเหลืองอะวิ่งไปกับไอ้สีน้ำไอ้สีแดง
รู้เรารู้แล้วเรารู้แล้วเอาเหลืองไปเลยเอา
มากเลยอะ ไอ้แดงอะมาสแกนคน
หนูเป็น sniper เราจะเป็น sniper แล้วอีกนิดเดียวเอง
แล้วก็มาสแกนคน
เดี๋ยวเราบอกให้กดที่อยู่มา ที่อยู่หน่อย กดที่อยู่หน่อยครับ
แต่ไม่งั้นจะเอาเอาขวดไปถู
กดที่อยู่หน่อย กดที่อยู่
ไปแจ๊สีฟ้า
กดที่อยู่หน่อยครับ กดที่อยู่มาหน่อย กดที่อยู่ ที่อยู่ กดที่อยู่มาหน่อย ขอบคุณนะฮะความเป็นไปได้นะครับ ขาวไม่ใช่ sniper ขาวอ่อน mark ไปก่อนนะว่า sniper อะไม่เชื่อใจมันบอกให้โหวตเหลือง โอเคบอกให้โหวตเหลือง
เว้ย
โอ้
ใครมาสับหลับวะ
อไอ้เขียวมันเป็น
ด้วยนะครับ
กูเห็นมันยืนนิ่ง
คำไม่สุภาพขออภัยด้วยครับ
กูเป็นคนลาว นะชอบนะนะชอบนะ นะขอคุยด้วยหน่อยนะซ่านะชอบแบบนะ นะชอบแบบไหน
ชนะแล้วสิ
นะ คือตามเราไว้ได้ไหมเดี๋ยวหายคน
ไม่ต้องทรยศลูกเรือนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องทรยศลูกเรือเออลูกเรือสบายอยู่แล้ว คือ ตอนเนี้ย ไม่ต้องทรยศลูกเรือไม่งั้นเราจะแพ้นะ ใช่ ตอนนี้น่าจะเหลือนักจักรแปลว่า ถ้าไม่ทำชั่วจะผิด เอาดำเหรอลองเอาดำไหมลองเอาดำไหม โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนโหวตเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเวลามันยืดเยื้อไป ไม่ได้โหวตครับทุกคน คือไว้แจ็คเขาเดาอ่ะใช่ไว้แจ็คเดา แปลว่าตอนนี้ทรยศเราขึ้นแล้วนะจากศูนย์อ่ะ เรามาดูบทกัน
Like my performance?
หน้านี้นาซาคนดีเป็นหมอนะ เอิ่มอันนี้นักเชิดทุน อ๋อเข้าใจแล้ว วันนี้ปิดจบคลิปแต่เพียง เท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูหน้าตัวละครก่อน จะได้จบสวยสวยๆโอเค โอเค จบแล้วนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย